หายใหม่แล้ว
หายใหม่
หายตอนหมอนวดอะ
เห็น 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 เห็นค่ะ
เนี่ย เนี่ย
เหยียบ เหยียบ เหยียบ
เนี่ย บั้นเด้าเสียเนี่ย เนี่ย เหยียบให้อย่างนี้เนี่ย เห็นไหมนี่
เหยียบได้อยู่ก้น
เนี่ย เหยียบเนี่ย เนี่ย เนี่ย สองตีนเลย
อ๋อ ฟังกันก่อน ตรงนี้มา
โอ้โห
นั่นแหละ เห็นแล้ว ข้างนี้นี่ นี่ นี่ ตรงนี้นี่
ปวดเลย
ใช่ เห็นไหม เดี๋ยวกลับข้างก่อน
กลับข้างอีกอ่ะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
โอ้ ก็หมุนไปเถอะ
นี่ นี่ เป็นตรงนี้ เนี่ย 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 ไม่ต้องโอ้ย
เอ๊ะ
นั่นแหละ นั่นแหละ เนี่ย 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 ทางนั้นเลย
โอ้ ดูก็ตามหมอไปเถอะ
100 เดียวไม่พอ ต้อง 200
เออ
ไป
ไป
เนี่ย
โอ้ยเยอะ
ตรงนี้เยอะ ตรงนี้
ดากเยอะ ดากเยอะ
อ้าว เงยไม่ขึ้น
โอ้ โอ้ ตามอีกแล้ว ตามอีกแล้วครับ ตามไปแล้วครับ ตามตาดำ ตามหมอตาดำครับ
ตรงนี้ด้วยเนี่ย มันถึงหมดแล้ว เส้นนี้ เดียว ตัวเดียวกัน
เออ
เนี่ย เนี่ย ตัวเดียวกันเลย
ดีๆ จะตดแตกครับ
เป็นไง เบาไหม ลองดูก่อน
เอาไปก่อน ตรงนี้มันเยอะ
มันเยอะ มันเยอะ
มียาหม่องป่ะ จุ่มมียาหม่อง
มี ของพ่อ
เอายาหม่องมาให้หน่อย
500
เดี๋ยวเอายาหม่องมาหน่อย เพราะมันไอ้นี่ มันเด็กตัวนี้เลยเนี่ย
ร้อนเลยอะ
เออ เนี่ย ต้องยาหม่อง
อ่ะ ครับ ครับ
ใช่ นั่นแหละ เนี่ย ใครอยากหายก็มาหาหมอดำเลย ถ้าอยากหายอะ
บอกเบอร์โทร บอกเบอร์โทร
0926784771 หมอดำอยู่คอทรายเนี่ย ค่ายบางระจันเนี่ย
หมู่ 4 ค่ะ
หมู่ 4
จะมืดแล้วยังมาเลย มาขอดูหน่อย
ดูค่ะ ก็หมุนตาม
มืด มืดแล้ว มืดแล้วยังมาเลย เพราะมันเงยหลังไม่ขึ้น
หลังไม่ขึ้น
เดี๋ยวเช้าจะบอกนะว่าหายไหม เพราะว่ามันหายอยู่แล้ว เพราะว่าเคยมาทำ
หมุนตามไปเถอะ
นั่นแหละ